สวัสดีครับ winyou sale Online Trade Export แอดมินแก๊ง Friendship โอท็อป SME Knowledge ความรู้ ท่องเป็นชุดเลยฮะ อันนี้แท็บเล็ต Tab A 8 นิ้ว 2019 ครับ รุ่น T295 วันนี้เราจะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่กัน อันนี้ซื้อมาแล้วนะครับ จำราคาไม่ได้ น่าจะอยู่ 250 350 บาท นี่ครับ แบตเตอรี่ ซื้อที่ร้าน PA ที่ นะครับซื้อร้าน PA เห็นไหมนี่ T295 เดี๋ยวเราจะต้อง เสียบตัวนี้ครับ เสียบเข้าไปที่ ตัว นี้เดี๋ยวต้องแกะน็อตออกก่อน 2 ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย ตอนแกะอันนี้คือฝาครอบหน้านะครับ จะครอบไปข้างหน้า ก่อนแกะเราก็ถอด ตัวใส่ซิมออกก่อน แล้วค่อยถอดฝาครอบออกมา โดยการ ล็อก โดยใช้ เครื่องมือ ตัวนี้ครับ งัด โทรศัพท์มา ไว้นี่ ตอนถอดก็ระวัง เครื่องมือหรืออะไรไปโดนกล้องครับจะได้ถอดใหม่ ถอดไปชุดคราวที่แล้ว เครื่องมือ หล่นแบบเมื่อกี้แหละ โดนกล้อง ก็เลยมัวไปเลยเดี๋ยวต้องแกะกล้องมือถือที่กำลังถ่ายทำอยู่เนี่ยครับ กล้องมือถือ นี่ เราก็จะเช็ดหน่อย ทำความสะอาดนะครับอันนี้กาว เก่ามัน ลำโพงอยู่ข้างล่าง โอเค แล้วก็ตรงนี้รูมือถือเนาะ อย่าให้อะไรไปโดนนะโดนก็หาแอลกอฮอล์เช็ดนะครับ สาช่างมือถือเรียก โซนเว้น นี่เราก็จะใส่ไปนี่เป็นกาวอยู่แล้วนะครับ เล็งให้มันตรง ดันไปสุดแล้วก็วางพับ เอ๊ะเหมือนต้องอยู่ตรงนี้ นี่แหละ อ๋อใช่ตรงนี้นะครับ เห็นกันไหม นี่ให้ดูใกล้ๆครับ ตรงนี้มันจะมี ขั้วอยู่ แล้วก็ให้ไปใส่ตรงกับ ขั้วนี้ กับขั้วนี้ นะครับ วางโดนบวกลบ กดไปมันก็จะดังแปะมันเหมือนกระดุม เป๊กนะครับ เดี๋ยววันนี้วันเสาร์ ที่เท่าไหร่17 มกราคม 2569 ครับ เดี๋ยวผมก็ต้องไปต่อคลองถม ไปหาซื้อเครื่องมือ ไปหาซื้อกระป๋องใส่น้ำแหลมกระป๋องโซเวน แล้วก็ อยู่แล้ว นี่ครับเราอยู่ แล้วก็ตัว อะไรนะ น้ำยาเรียกครีมหรือเปล่า ที่ติดฝาครอบเคสครับให้มันอยู่แน่น คือต้องถอดมาเช็ดตรงเนี้ยอย่างที่ว่า เช็ดกล้อง ด้วยความขี้เกียจไปศูนย์ฝึกอาชีพ บางกอกน้อยนะครับ ถ้าทำได้ก็ไม่ต้องไปแล้ว ช่วงนี้ก็มีแต่ของที่เสียซ่อม กาน้ำร้อนไฟฟ้าเสีย หม้อหุงข้าวเสียเอาเสียพร้อมกันหมดเลย พัดลมสีส้มที่เห็นอยู่ข้างๆนี่ก็เปิดระดังนะครับ น่าจะเป็นที่บูธต้องถอดมาดู ท่านอาจารย์สมศักดิ์บอกไว้ อันนี้ เราก็ใส่น็อตไปครับ ก็จะมีเขี้ยวล็อกอยู่นะตรงนี้ ล็อกเข้ารูนี้พอดี โอเคเสร็จใส่ หันพอตึงมือครับ เสร็จแล้ว เนี่ยอยู่แล้ว โอเคเสร็จแล้วอันนี้เรา จริงก็ใส่ประคอบก่อนก็ได้กันมือไปโดนกล้องจริงเนาะเดี๋ยวมั่วอีก มานั่งแกะกันอีก ครับ อ๋อเดี๋ยวใส่เลยไม่ได้ไหมลืม นี่ ที่ใส่ซิมอยู่นี่ แปะข้างนอกก่อน ไม่มีอะไรนะใส่เกือบลืมจะได้แกะใหม่ ครับ จริงเปิดเครื่องลองได้นะแต่ว่าผม มันต้องมีปุ่มอ๋อปุ่มอยู่นี่ ปุ่มนี้นะครับแล้วเราจะเปิด ใช้ ไขควงกดแล้วกัน ไม่ได้อีกกดยากเลย ฮะ สรุป กดยากฝาครอบใส่แล้วกัน แล้วค่อยว่ากันเปิดทีเดียว มันไล่เลยครับ ทางแป๊กแป๊กแป๊กใช้ได้ นี่นะครับ ดูอย่างนี้ต้องดูตรงนี้ด้วยแล้วก็ อันนี้คือแน่นแล้ว โอเค เปิดได้ กดค้างติดแล้ว แต่ไม่ได้ใส่ ช่องใส่กาว ใส่เลย ครับเรียบร้อยครับ รอเครื่องติด เดี๋ยวไปซื้อฟิล์มมาหน่อยก็ดีนะวันนี้ฟิล์มมีกระจก แตก8 นาทีละ มาแล้วครับ มาด้วยแบตน้อยมาก 12% อ๋อผมต้องซูมนี้เดี๋ยวเนาะไปซูมมันนั้น นี่ครับ ก็ต้องชาร์จ แบตเป็นแบตลิเธียมครับชาร์จให้เต็มก็ใช้ได้ แต่อย่าให้แบตหมด เหลือ 11% ละ เดี๋ยวขอเปิดดูหน่อย ก็ปิดเร็วเลย ไปไหนล่ะ อ๋อเข้าแล้วนี่ โอเคครับ เข้าแล้ว ปิด นี้ดีกว่า เครื่องเลย อย่างนี้พี่ไม่ได้ปิดเครื่องนะ เครื่อง ไปเหลือ 11% มันน้อยมาก ปิดยัง ปิดแล้ว โอเคจบเกือบ10 นาทีนะ อันนี้ก็เหลือไปชาร์จแบตให้มันได้100แล้วก็ถอดออกเลยครับ ไม่ต้องข้ามคืนเหมือนแบต แคดเมียม นะครับ ผสมนิกเกิลแต่ก่อน อันนี้เป็นแบตลิเธียมไอออนแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ